สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมวัน OnlyB อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Anime Ranger X นะครับผมก็ตอนนี้เป็นเกมของแมพคนไทยนะครับเป็นคล้ายๆแนว Tower Defense เนี่ยแหละครับแต่ว่าแบบผมว่าว้าวๆอยู่นะแต่คือผมยังไม่เคยเล่นระบบนี้อะไรอย่างนี้มาก่อนนะครับผมก็ตัวเกมเนี่ยก็จะเหมือน Tower Defense ทั่วไปเลยครับก็จะมี การแบบฟาร์มการ summon ตัวนะครับเอามาสู้กันนู่นนี่นั่นแต่ว่า มันก็จะเป็นเหมือนแบบเราเรียก summon มอนออกมาอะไรประมาณเนี้ยนะครับของเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปพาเพื่อนๆนะครับไปดูระบบเกมคร่าวๆก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนปกติเนี่ยการใส่โค้ดนะครับก็ให้เข้ากลุ่ม ใน Roblox ก่อนนะครับแล้วถึงจะใส่โค้ดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ต้องเวล5ขึ้นไปนะครับทุกโค้ดนะครับต้องเลเวล5ขึ้นไปเท่านั้น ถึงจะใส่โค้ดได้นั่นเองนะครับพวก Event Boss ทั้งหลายเนี่ยนะครับก็สามารถเล่นได้ตอนเลเวล15 เท่านั้นนะครับก็กดเข้าไปเล่นได้เลยปกติ แล้วก็ ระบบต่างๆพวก unit อะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรพิเศษมากมายนะครับแบบว่ามีการแบ่งทีมมีอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีฟิลเตอร์ให้นะครับมีฟิลเตอร์ให้มีอะไรให้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพวก การวาร์ปเนี่ยก็อาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามันก็ถือว่าครบๆนะถือว่าครบนะครับอย่างแรกที่ผมจะแนะนำเลยนะครับอย่างผมพาดูล็อบบี้ก่อนดีกว่านะครับมาล็อบบี้นะครับมีอะไรบ้างอ่ะทุกคน อย่างตัวนี้ก็ตัวบอสอีเวนต์ใช่ไหม พอเรามาทางนี้หน่อยนะครับไอตัวเนี้ยเป็นตัวสำคัญครับกิลกาแมสเนี่ยสำคัญก็คือว่าพอเราเวลถึงระดับหนึ่งเนี่ยเราสามารถกดเคลมได้ครับเคลมเนี่ยมันจะให้ของเยอะอยู่นะผมจะพาไปดูเลยอ่ะนี่เวล5นะครับได้มา500 gem นะครับแล้วก็ 5,000 โกนะครับพอเลเวล10เนี่ยเห็นไหมก็จะได้ของเยอะขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นแบบมหาศาลนะครับเนี่ยอย่างเวลผม25นะผมได้ตัว Ranger Crystal นะครับ5นะครับแล้วก็ gem อีก 2,500 คือเบิ่มๆนะครับคือใน map ตอนนี้มันยังหา gem ด้วยวิธีอื่นไม่ได้นะครับนอกจากEvent Boss นะครับแล้วก็ Daily Quest นะครับ Daily Quest พวกเนี้ยหรือว่าจะเป็น Week Quest ก็ได้นะครับ Weekly ก็ได้นะครับได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นด่านธรรมดาเนี่ยเราจะไม่ได้เพชรเลยนะครับจะไม่ได้ gem เลย นะครับเราต้องทำด้วยวิธีพวกนี้เท่านั้นนะครับ มานะครับส่วนที่2เนี่ยก็ ตัว Playroom นะทุกคนก็เราสามารถเล่นได้ปกติเลยครับเราก็จะสามารถสร้างห้องได้นะครับตัวเนี้ยเกมจะมีความพิเศษก็คือว่า ด่านธรรมดาทั่วไปนะครับจะแบ่งเป็น3โหมดนะครับก็คือโหมด normal นะครับ hard แล้วก็ nightmare ซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยความยากก็จะแตกต่างกันนะครับแต่รางวัลเนี่ยใกล้เคียงกันเยอะเลยนะครับนอกจากว่าเราจะผ่านครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกก็คือถ้าผมจำไม่ผิดนะ normal เนี่ยให้50นะครับถ้าเราผ่านแต่ละด่านนะจะให้ gem 50นะครับ hard เนี่ยผมคิดว่าน่าจะ60มั้งนะครับ6ไม่60ก็70อะประมาณนี้แหละนะครับแต่ Nightmare เนี่ยให้ถึง80นะครับผมไปเล่นแค่ Normal กับ Nightmare นะครับไม่เล่น Hard นะก็เลยไม่รู้นะครับ ส่วน ไอ้ Legend Stage เนี่ยนะครับเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น Ranger Stage อันเนี้ยนะครับจะแตกต่างกับเกมอื่นค่อนข้างเยอะเว้ยทุกคนคือเกมเนี่ยครับมันจะมีเวลา cooldown ของแบบเป็น global cooldown นะครับก็คือมันจะ cooldown แบบสมมติว่าอ่ะผมไปเล่นด่านนี้ให้ดูแล้วกันนะด่านแรกนะครับเป็น Ranger Stage นะอ่ะ จะเล่นให้ดูก่อนแล้วกันครับจะได้เข้าใจนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราออกกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูหน้าตัวเพย์ก่อนนะครับคือพอเป็น Ranger Stage เนี่ยนะครับเนี่ยมันจะ cooldown อย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็น cooldown แบบ ทั้งเซิร์ฟนะครับทั้งเซิร์ฟจะเป็นเหมือนเราหมดนะครับคือถ้าเราเล่นจนจบเนี่ย มันก็จะ cooldown เงี้ยตลอดนะครับจนมันถึงด่านสุดท้ายหรือว่าถ้าเราไปแบบตอนเนี้ยมันใกล้จะรีแล้วใช่ไหมมันก็ จะขึ้นแบบว่าตอนนี้เหลือ2นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันจะไม่ใช่ว่าเราเล่นปุ๊บแล้วมันเหลือ50 50ไม่ใช่นะครับคือมันจะ cooldown ตามแบบเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็แปลกๆนิดหน่อยในความรู้สึกผมนะ แล้วก็ปกติเนี่ยเขาก็จะลงกันลากยาวนะครับแต่ว่าอันนี้จะมีข้อเสียนิดนึงว่าถ้าเราถึง Act 3เนี่ยเราต้องออกนะครับเพราะว่ามันไม่มีแบบให้กดถัดไปมันมีแหละให้กดถัดไปนะครับแต่ มันไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่านะแต่ว่ามันไม่ได้ไปให้นะครับมันออกมันเด้งกลับมาล็อบบี้แล้วเราก็ต้องกลับเข้าไปเรื่อยๆนะครับใน Ranger Stage นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะหมดแล้วนะครับก็มีกดจอยเข้าหาเพื่อนได้อะไรได้นะครับตอนเราสร้างมันก็เหมือนกันนะครับให้กดถ้าใครอยากที่จะเล่นกับเพื่อนอย่างเดียวเนี่ยให้กด Friend Only ตรงนี้นะครับมันก็จะเล่นกับเพื่อนได้นะส่วนของเนี่ยก็จะอยู่เนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับว่าให้อะไรบ้างนะบาง Ranger Stage บางอันเนี่ยนะครับอย่างเช่นน่าจะด่านนี้มั้งปะก็จะได้ตัวละครระดับ Secret ด้วยนะครับ เนี่ย1%เลยนะทุกคนคือเยอะมากนะเดี๋ยวจะแบ่งตาม ความยากนะครับยากง่ายนะ0 0.05 นะครับ 0.1 แล้วก็ 1% อะไรประมาณนี้ นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเป็นระบบที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็ไม่ยากนะครับส่วนถ้าเราเข้าเซิร์ฟ V อยู่เนี่ยแล้วอยู่ๆนะครับเราเล่นเสร็จเนี่ยมันก็จะเด้งออกมาเซิร์ฟรวมนะครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นบั๊กละมั้งนะครับบั๊กละมั้ง <laughs> ผมก็ไม่มั่นใจนะทุกคนอ่ะส่วน challenge นะครับ challenge เนี่ยจะดีหน่อยนะครับก็คือ ถ้าเราเล่นนะครับตรงเนี้ยมันก็ต้องผ่านด่านพวกนี้เป็นเรื่องปกติใช่ไหมถ้าเราจะเล่นนะครับ แล้วทีเนี้ยนะครับถ้า เราเล่น challenge ไปแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าใครที่จะเล่น challenge ยาวๆนะ แนะนำว่าให้ไปผ่านทุกด่านมาก่อนนะครับแล้วก็มากด challenge ยาวๆเลยเพราะว่า challenge เนี่ย มันสามารถอยู่ในนั้นได้ยาวๆนะครับยาวๆเลยคือแบบเรากดรีไปเรื่อยมันก็จะรีแล้วก็จะเปลี่ยนด่านให้เราไปเรื่อยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่โคตรดีนะครับ เราก็จะสามารถฟาร์มของไปได้ยาวๆนะครับมาเราดูอีกหนึ่ง area นะครับอีกหนึ่ง area คือ summon ถูกไหม summon เกมนี้ก็จะสำหรับผมนะก็จะพิเศษเยอะนิดนึงนะครับก็คือว่า ตัวเกมนะครับเขาก็จะมีอันที่เป็น standard นะครับให้เรานะก็คือตามตู้พวกเนี้ยมันก็จะมีให้ปกตินะครับ แต่ใน standard เนี่ยนะครับมันจะให้แค่ตัวที่เป็นอย่างนี้ไว้ทุกคนให้แค่นี้นะครับ จะมีแค่ตัวพวกนี้ 6 ตัวคือ fix ล็อกไว้ให้เลยนะครับ แต่อันที่เป็นแบบว่า rate up เนี่ยนะครับมันจะให้ ทุกตัวนะครับ คือมันจะอยู่ในทุกตัว คือเราสามารถหลุด rate ไปหาตัวอื่นได้นะครับ แต่ว่าแค่เปอร์เซ็นต์หน้าตู้ไอตัวเนี้ยมันจะเป็น 2%แต่ตัวอื่นจะเป็น 1%คือเราสามารถไปหาได้ทุกตัวนะครับ ถ้าเราเหลือจริงๆเนี่ย หรือเราอยากสมมติผมอยากจะหานารูโตะอย่างเงี้ยเพื่อมันเพราะมันวิ่งเร็วใช่ไหม ทุกคนก็จะแบบโอเค สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้ ถ้าเราไม่อยากรอนารูโตะมานะครับ แต่ราคานะครับก็จะแพงขึ้น 2 เท่าเหมือนกันนะ ก็คืออย่างอันเนี้ยมัน10สุ่มใช่ไหม1 roll เนี่ยมัน500ใช่ไหมอันนี้1 roll อยู่ที่ 1,000นะครับ ก็เอาเรื่องนะครับ แล้วก็จะมี auto sell ให้นะครับ ก็ตรงนี้ได้เลยนะ แต่ว่าแนะนำว่าอย่าไป auto sell shiny นะครับ เพราะว่า shiny เนี่ยเราสามารถเอาตัว shiny นะครับ มา ให้โจโจ้กินนะ ไม่รู้โจโจ้ป่ะ น่าใช่มั้งครับ เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย ผมมีตัวนี้ใช่ไหมอ่ะปึ๊บ ผมก็ให้มันกินนะครับ กินมันจะได้1 reroll นะครับ ซึ่งเกมเนี่ยมันแจกเยอะมาก reroll ในช่วงแรกนะครับ มาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะครับ ที่สมควรจะมาดูบ่อยๆนะครับ ก็คือตัวของนะครับ ตัวดันตัวอะไรเงี้ยนะครับเราก็เคลมเลยนะว่าเอ้ยเราทำแล้วนะครับ เรามีตัวแล้ว เหมือนพวกนี้ผมก็เคลมหมดแล้ว เมื่อกี้ได้มา1,600นะครับ ยังไม่เคยเคลมตัวอันไหนเลยนะ เพิ่งจะมาเคลมนั่นแหละนะครับ ก็อย่าลืมมาเคลมนะครับสำหรับใครที่ต้องการเงินด่วนนะครับ ก็มากู้กับเขาได้ <laughs> ก็มากู้กับเขาได้นะครับ เราด้านต่อไปนะทุกคน โอเค ก็เป็นไหน shop ใช่ไหมครับ shop นะArea shop นะครับ ก็จะมีขายทั่วไปเลยทุกคนก็คือของอัปเกรดทั้งหลายนะครับ แล้วก็ของที่เป็นอาหาร แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นของอัปเกรดนั่นแหละนะครับ พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของอัปเกรดทั้งหมดเลย นะครับ มีขายทั้งหมดนะครับ เป็น gem ทั้งหมดนะครับ แต่จะมีเหรียญบ้างบางอัน คือเหรียญทองตรงเนี้ยนะครับ บ้างบางอันเล็กๆน้อยๆนะครับผม ซึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ มันก็จะรี ตัวมาเชสเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ทุกชั่วโมงชั่วโมงอะไรประมาณนี้ นะครับผม น่าจะทุกชั่วโมงนะ ความรู้สึกผม นะครับ น่าจะนะผมไม่มั่นใจผมยังไม่ค่อยมาดูเหมือนกันโอ้ยเอฟเฟกต์พี่โคตรเวอร์เลยว่ะ เอฟเฟกต์เวอร์จัดนะครับผมปิดแล้วกันนะครับ เพื่อความไหลลื่นนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ ที่เป็นไฮไลท์ของเกมนี้เลยนะ ก็คือตัว เขาเรียกนะ ตัว <laughs> reroll นะครับ reroll นะ reroll เนี่ยมันจะมีค่อนข้างเยอะทุกคนจะมีให้เลือกแบบเยอะมากแบบเป็นแสนเป็นล้านนะครับ เยอะมากนะ ซึ่งสูงสุดก็คือ 01 เหมือนปกตินะครับ ผมก็ยังไม่เคยได้นะ เนี่ยอันนี้คือเขาแจกเฉยๆนะ ผมไม่ได้ไปหาเองเลยนะครับ ได้อยู่ที่ 115 นี่คือมันแจก แต่ว่าโค้ดบางโค้ดก็หมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะลองเอาโค้ดล่าสุดแปะไว้ใน คอมเมนต์ให้ละกันนะครับผม ก็จะมี 2 แบบนะครับ ก็คือ มันจะมีการ reroll เนี่ย2แบบก็คือ reroll ปกตินะครับ หรือจะเป็น ticket นะครับ เป็น reroll token นะครับนี่อันนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหาจากไหน อันนี้ไม่รู้นะครับ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย ส่วนอีกหนึ่ง area นะครับที่โอเคเลยเอ้ยอันนี้ผมต้องออกมาให้ดูข้างนอกก่อนเนาะก็จะมีอันนี้ครับ apply นี้อันนี้ก็เหมือนผมคิดว่าน่าจะเป็นคำสาปแหละคล้ายๆเหมือนน่าจะเหมือน AA นะครับแต่ผมก็ยังไม่มั่นใจเรื่องนี้นะขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับยังไม่มั่นใจว่าคำสาปแต่ละคำสาปมันแตกต่างกันยังไงนะครับมันไม่มีบอกนะ ก็อันนี้ก็จะเป็น Limit Break นะครับเป็นตัวด็อกเตอร์เวก้าพังเนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นปลด Limit Break นะครับต้องมีเวก้าพัง2ตัวนะครับ แล้วก็เราเอาตัวแต่ละตัวมาตัวที่เราอยากได้นะครับปกติอะแบบ unit max 50ใช่ไหมถ้าแบบมี limit break เข้าไปอีกเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนที่2นะครับก็จะเป็น ตัว status นะครับตัวเนี้ย จะไม่ค่อยแตกต่างกับเกมอื่นเท่าไหร่นะครับก็คือเหมือนกันแต่ว่าเกมเนี้ยมันจะมี status ที่โคตรเยอะนะครับโคตรเยอะคือมันมี5 status ด้วยทุกคนแล้วมันก็น่าจะถ้าผมเดาไม่ผิดเนี่ยมันจะมี 3S ด้วยนะครับแต่ผมยังไม่เคยเจอนะเคยเจอแค่ 2S นะครับซึ่งเนี่ยเราก็ต้องรีนะมันจะมีรีส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้แค่รี1อันนะครับแต่ว่าส่วนน้อยมากนะครับที่จะได้รีทั้งหมดนะรีทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับ แต่ว่ารี1อันเนี่ยจะมาบ่อยมากแล้วก็แจกบ่อยด้วยนะครับ ก็ลองดูครับลองดูแต่ว่าถ้าสมมติอยากให้ชัวร์จริงๆนะครับเราจะเก็บเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะแต่ผมว่ามันเก็บยากนะครับไอ้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเก็บยากนะครับ เอาจริงผมว่ารีไปเถอะนะครับรีไปเถอะมันของมันเหลืออยู่แล้วนะครับถ้าเราฟาร์มทั้งวี่ทั้งวันนะครับมันเหลือยังไงก็ไม่จำเป็นที่ต้องแบบไปนั่งฟาร์มเราก็มานั่งกดรีอะไรเงี้ยนะครับอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่มั้งนะครับ มาครับต่อไปก็เป็นส่วนของ EVO นะครับ EVO ก็จะมีบางตัวที่ EVO ได้นะครับแล้วก็ EVO ไม่ได้เช่นอย่าง อันเนี้ยที่เป็น rare นะครับของนารูโตะเนี่ยอันเนี้ยก็จะ EVO ได้ใช่ไหมก็จะใช้ของ EVO อย่างนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยบางตัวก็ไม่สามารถ EVO ได้นะครับอย่างบางตัวเนี่ยอย่างนี้ EVO ได้ใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ทุกตัวที่จะ EVO ได้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ทำมาได้ดีนะครับคือเราสามารถ EVO ตัวที่เราชอบหรือว่าเรารู้สึกว่าโอ้มันโอเคนะครับอย่างนารูโตะเนี่ยมันวิ่งเร็วน่าจะที่สุดในเกมแหละนะครับแต่มันกากใช่ไหมเราอยากจะอัปเกรดให้มันเพิ่มขึ้นก็เพิ่มขึ้นให้มันเป็นระดับแบบอันนี้จาก rare ใช่ปะก็เพิ่มขึ้นเป็นระดับ legend นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับไม่แย่ไม่แย่นะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันเนี้ยเหมือนเป็นHyper Evolution ใช่ไหม Hyper Evo กับ Ultra Evo เนี่ยมันก็จะ เหมือนแบบเราใช้ไอเนี้ยนะครับที่หาจาก challenge นะครับมันจะขึ้นมาเป็นรอบๆไม่ มันจะสุ่มขึ้นนะครับไอ challenge ตัวเนี้ยซึ่งพอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะบอกนะครับว่าลบ cost 20นะครับแต่เพิ่มอันนี้แบบอะไรนะ cooldown เร็วขึ้นใช่ไหมอันนี้เพิ่ม cost 30นะครับแต่ว่าลบ เขาเรียกว่าอะไรนะลบเวลา cooldown ที่แบบมอนมันจะวิ่งขึ้นมานะครับเราจะกด spawn มอนได้นะครับมันจะเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น craft นะครับ craft ก็จะอยู่ข้างหลังตรงเนี้ยนะครับ craft ก็คือ craft พวกเนี้ยปกติทั่วไปนะครับ แต่เกมเนี้ยมันจะดีตรงที่ว่ามันจะบอกนะครับว่าแต่ละอันอยู่ตรงไหนเหมือนอ่ะผมยกตัวอย่างนารูโตะละกันนะครับนารูโตะเนี่ยมันก็จะบอกนะครับว่าเอ้ยให้ไปหาไอ ranger crystal มานะครับ5อันเนี่ยอยู่ใน challenge เท่านั้นนะครับ หรือพวกเนี้ยมันก็จะบอกนะครับอยู่ด่านไหนด่าน2ด่าน3อะไรเงี้ยก็จะบอกหมดนะครับ อย่างพวกนี้ก็อยู่ไหนอะไรเงี้ยก็มันก็จะบอกรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ บอกหมดเลยแล้วกันนะครับ มันบอกหมดเลย เราก็กด craft แล้วก็เอาไป evo ได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะ ก็ขอถามไว้ฝากถามไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้า evo เนี่ยมันอัพ status ขึ้น1ขั้นไหมนะครับ หรือว่าไม่อัพ ถ้าไม่อัพ ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะ แต่ถ้าอัพก็ช่วยบอกผมอีกทีนึง ผมก็ไม่มั่นใจเรื่องนี้นะทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งระบบนะครับ นี่คือระบบพื้นฐานนะครับ ใน area แต่ละ area เนี่ยหมดแล้วนะครับมาต่อกันที่ status ดีกว่านะครับ ก่อนจะไปเล่นนะทุกคน ก็ status เนี่ยนะครับ อย่าลืมอัพนะครับ อันเนี้ยคือ maximum yen นะครับ ก็คือ เงินที่เราจะได้ไปตอนแรกนะครับ แบบเราเข้าเกมปุ๊บเราได้เลย นี่ผมอยู่ที่ 5,750 นะครับ ก็จะใช้เงินทองตัวเนี้ยในการอัพนะครับ ทองตัวเนี้ยมีวิธีหาอยู่ประมาณไม่กี่แบบนะครับ ก็คือเล่นนะครับ เล่นไปเรื่อยเลย จะไม่ challenge จะอะไรอย่างเงี้ย มันมีให้หมดนะครับ แต่อันนี้ไม่มั่นใจนะ แต่ปกติที่ผมเล่นก็คือ challenge story นะครับ แล้วก็ เป็นสุ่มตัวนะครับ สุ่มตัวขายตัวทิ้งเนี่ยนะครับเนี่ยผมขายอันนี้ก็ได้ ขายเนสโกะนะครับเนี่ย มันก็จะได้มันเงินมาเห็นปะ เรากดขายปุ๊บ มันก็จะได้เงินมาแล้วนะครับ เราก็เอาเงินตัวเนี้ย มาอัพ status ตัวนี้นะครับ แต่ผมไม่มั่นใจนะว่ามันตันที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางคนก็บอก 20 บางคนก็เท่าไหร่เงี้ย ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ แล้วอีกอย่างอีกอันนึงนะครับ ก็คือไอตัว regen นะครับ regen เยนเนี่ย ไอตัวเนี้ยมันก็คือจะเพิ่มเยนเพิ่มเงินให้เรานะครับ ต่อวินาทีนะครับ ต่อวินะ อันเนี้ยผมว่าแรกๆอ่ะสมควรจะ ถ้าเราไม่มีตัวที่โหดนะ เราไม่ต้องอัพอันนี้เยอะนะครับ แต่มาเน้นอัพตัวนี้ แต่ถ้าเราเริ่มมีตัวเก่งๆเนี่ย เช่นแบบผมมีแชงคูดอย่างเงี้ยมัน 1,000 ใช่ไหม มันก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ 1,000 เนี่ยคือตอนที่เอาตัวออกมานะครับ แต่ว่ามันจะมีตอนที่อัปเกรดด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งตอนเล่นนะครับ มันก็เลยต้อง balance กันนะจริงๆเนี่ยสองอันเนี่ยต้อง balance กันนะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมแนะนำว่าให้อันเนี้ยเกินสัก 5,000 ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับ มันก็เกินไปไกลแล้วนะครับ 5,000 แล้วตัวเนี้ยที่เหลือก็อัพตัวนี้ดีกว่านะ ส่วนบ้านเนี่ย ก็แล้วแต่ครับ อัพก็ได้ไม่อัพก็ได้ในความรู้สึกผมนะ เพราะว่ามันก็ ผมยังไม่เห็นอะไรจากตัวมัน <laughs> แต่มันอาจจะมีคนที่แบบเอ้ย อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแล้วแต่เทคนิคคนเล่นนะครับ summon ผมก็เรียบร้อยนะครับ ไปเดี๋ยวเราลองไปดูระบบในเกมกันเลยนะครับไอ้ลืมบอกอันนี้นะ อันนี้เป็น shop นะ store นะเผื่อใครถาม ว่า shop store อยู่ไหนอะไรเงี้ยนี่ก็ค่าอันบัลเลอร์เนี่ย ไม่น่าได้ถามแล้วล่ะ ส่วนโปรไฟล์นะครับ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือโปรไฟล์นะครับ มันก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ มันก็จะบอกหมดนะครับ ข้อมูลในการเล่นนะ เล่นมาเท่าไหร่แล้วนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ เปลี่ยนเขาเรียกอะไรฉายานะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับแบบเขาเรียกว่าข้อมูลพื้นฐานแล้วกันนะทุกคนพื้นฐานนะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับ เกมนี้ไม่ยาก อ่ะส่วนการอัพนะครับ ส่วนการอัพ ไอเนี่ยก็เราเพิ่ม EP Food นะครับ กดนี้กด use นะครับ เลือกตัว นะครับ แล้วกดสักหนึ่งตัวก็ได้อ๋อนี้เรากด feed นะครับ จบนะครับ หรือเราจะฟิวชั่นก็ได้นะครับ เช่นแบบเนี่ยเราแบบไม่เอาตัวนี้ใช่ไหมซาสึเกะใช่ไหม เราก็มาฟิวชั่นนะกดกดกด เอาไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องกดตัวนี้สิ เราจะเอาตัวนี้ เราให้ตัวอื่นโดนฟิวชั่นนะครับ มันก็จะ เพิ่ม XP ให้เรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็จริงๆเนี่ยเอาไปขายผมว่าคุ้มกว่า เอาไปขายผมว่าคุ้มกว่านะถ้าแบบถ้าเรื่องอื่นนะครับ แต่อันเนี้ยไปขายผมว่าคุ้มกว่า ไปเดี๋ยวเราลองไปเล่นข้างในเกมกันนะครับ ว่าในเกมจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมมานะครับเกมเนี่ยมันก็จะเริ่มประมาณนี้ครับให้เรากดโหวตตรงนี้นะแล้วทีเนี้ยมันก็จะ run ไปเรื่อยนะครับพอเราอันเนี้ยมันกดเอาออกได้นะทุกคนแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยถ้าเราจะ AFK เนี่ยให้เราเปิด auto ไว้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเปิด auto ตลอดเวลานะครับตลอดเวลาจริงๆนะ นะครับ แล้วอันเนี้ยนะครับตัวเกมเนี่ยมันจะเล่นอย่างนี้ทุกคนก็คือเราปล่อยเรากดตรงเนี้ยนะครับที่อ่ะผมเอาออกก่อนแล้วกันนะครับถ้าเรากด1ตัวเนี่ยอ่ะผมกดตัวนี้ปึ้งครับเอาตังค์ไม่พออ๋อเต็มแล้วนะครับเต็มแล้วบางทีมัน maximum แค่2ตัวอะไรเงี้ยเนี่ยทรงยินอู1ตัวอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละตัวจะมี maximum ของมันนะทุกคนจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มันก็จะปล่อยออกมาปล่อยออกมาสมมติผมอ่ะตัวนี้หมดแล้วใช่ไหมผมก็กด spawn มานะครับแล้วก็มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ นะครับผมสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวอ่ะเรา auto ไม่ไหวนะครับให้เรามากดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับตรงทีมตรงเนี้ยนะครับหรือกดตัว T ในคอมนะครับ มันจะทำให้ตัวนะครับมันสามารถอัปเกรดได้นะครับอย่างอันเนี้ยโซจินูเนี่ยมาอัปเกรด 4,000 ทุกคนครั้งต่อไป 6,000 เนี่ย maximum มันเลยสำคัญนะครับว่าคือมันไม่สามารถอัพได้นะครับเพราะว่าเกมมันตันแค่นี้นะครับเกมมันตันแค่นี้แล้วทำให้เราอ่ะต้องอัพ maximum ขึ้นไปเพื่อจะอัพตัวละครอะไรพวกเนี้ยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเบื้องต้นนะแต่มันจะมี ultimate เนี่ย ultimate เนี่ยผมยังไม่มีทุกคนเพราะว่า ultimate นะครับมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ ultimate อะมันเป็น มันต้องมีบางตัวที่แบบมัน evo แล้วอะไรเงี้ยนะครับมันจะมีให้กดแต่ผมมันยังไม่เคย evo ตัวไหนเลยนะครับผมก็เลยยังไม่ได้กดนะครับ มันก็สามารถ replay ได้เรื่อยๆทุกคนเหมือนผมเล่นด่านเนี่ยนะครับแล้วก็ ผมก็กด auto ใช่ไหม auto play ไปเลยนะครับมันก็จะเล่นยาวไปเลยนะครับแบบไม่หยุดเลยนะครับยิ่งเรามีแต่ว่าเราก็ต้องมีตัวที่ auto play ไหวนะครับ แต่ว่าถ้าเราแบบเอ้ยเราไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะครับ คือก็ต้องไปหาตัวมาให้มันหรือว่าด่านไหนที่เราแบบพอ auto play ไหวเพราะว่าจริงๆเนี่ยอัพทีมเราอัพไม่ได้นะครับหรือว่า ถ้าจะลำบากหน่อยคือต้องใช้ Tiny นะครับในการเล่นนะครับคือแบบว่ากดตั้ง auto ไว้กดตุ๊ดๆอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะ อะไรมีวิธีไหนก็แล้วแต่สะดวกนะครับแต่ว่า ถ้าเอาสบายสุดอะใช้ auto play จบนะครับมัน ถ้าเราไหวอยู่แล้วอะแค่ auto play ธรรมดามันก็ไหวชิวนะครับมันก็ง่ายๆชิวๆเลยแหละนะครับ ส่วนไอ้เรื่องที่แบบ ไอ้ทีมตัวเนี้ยถ้าไม่ไหวจริงๆผมแนะนำว่าให้ถอยมาสักด่าน2ด่านหรือว่าเป็นด่านแรกๆก็ได้นะครับคือด่านเดียวกันแต่เป็นแบบ chapter 1อะไร chapter 2เนี่ยมันก็ได้ของรางวัลค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะทุกคน มันก็ไม่ได้มากกว่าน้อยกว่าอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้แต่ว่ามีอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจนะครับคือตัว status เนี่ยตัวเนี้ยมันมีการอัพนะครับว่าถ้าเราเงินเต็ม max แล้วนะครับเนี่ยเราสามารถอัพขึ้นได้อีกขั้นหนึ่งนะผมจะลองอัพให้ดูนะครับ เงินเต็มแล้วอ่ะอัพเลยนะเนี่ยปะ maximum เราจะเป็น 6,000 ทีนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะอัพได้เรื่อยๆด้วยนะเพราะว่า มันให้เราตันเงินตันไปเลยอะแล้วมันให้เราไปอัพอีกทีหนึ่งนะครับก็ถือว่า เป็นระบบช่วยเหลือนะเพราะว่าอย่างไอ้ซงจินูผมเมื่อกี้นะครับที่ทุกคนเห็นใช่ปะมันอัพ 4,000 ปุ๊บมันเป็น 6,000 แล้วเงินผมมันไม่พออ่ะมันไม่พอนะครับก็ทำให้ ต้องมาอัพนะครับ แต่ว่ามันจะมีเกร็ดเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่นะทุกคนก็คือ การที่เราจะอัพตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เราสมมุติว่าผมอัพเอาตัวนี้มาละกันผมจะรอมันเล่นเสร็จก่อนนะ น่าจะไหวน่าจะถึงจบแล้วแหละ น่าจบแล้วผมพาไปดูนะครับ ก็คือการอัปเกรดนะครับแต่ละตัวเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกันนะทุกคน เช่นสมมุติว่าอ่ะผมส่งตัวนี้มานะ นารุโตะนะ มานะครับ1ตัว นะครับเนี่ยมันจะ damage เท่านี้ใช่ไหมนารุโตะนะครับ แต่ถ้าผมอัพ1ขั้นนะ อันนี้ต้องเป็น damage 29นะครับอ่ะไปผมจะส่งนารุโตะออกมา1ตัวนะครับคือถ้าเราอัพแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราอัพแล้วเนี่ยมันถึงจะ ถ้ามาอัพปุ๊บนะครับเราต้องกดส่งตัวด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่กดส่งตัวเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ไอตัวหน้าเนี่ยสมมติผมส่งนารูโตะตัวหน้าไปเนี่ยแล้วผมกดอัพที่หลังใช่ไหม ก็คือไม่มันจะไม่ได้ตรงนั้นด้วยนะครับจะไม่ได้อัปเกรดตรงนั้นด้วย แต่อันอย่างตัวเนี้ยได้แล้วเห็นปะ หรือว่าแชงก็ได้ครับดูแชงอาจจะดูง่ายหน่อยนะอย่างแชงตัวเนี้ยผมส่งไปแล้วใช่ไหมผมยังไม่ได้อัพแชงนะ แต่ตอนผมอัพแชงอะไป2ขั้นเลย3ขั้นเลยอะ ผมอัพแชง3ขั้นนะครับตอนเนี้ย damage มันอยู่ที่1,800ใช่ไหมแต่แชงตัวเนี้ยก็ยังอยู่ที่900อยู่ดีครับเห็นไหมนี่คือความแตกต่างนะครับคือมันต้องอัพก่อนนะครับค่อยส่งตัวออก ประมาณนี้เพราะว่ามันจะไม่แบบขึ้นให้ตอนแรกผมก็เข้าใจผิดนะว่ามันเฮ้ยมันขึ้นให้หมดเลยมั้งอะไรเงี้ยที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับ ต้องส่งออกก่อนอะไรอย่างนี้ถึงจะออกนะครับ ไอซงจินอูผมก็คล้ายๆกันนะครับมันคือเราถ้าเราจะเล่นนะเราต้องอัพก่อนนะครับคืออัพก่อนเลยอ่ะเราค่อยส่งออกนะครับนี่ก็เหมือนกันนะ อ่ะตอนนี้ damage อยู่แค่นี้ใช่ไหมผมต้องอัพก่อนนะครับ เราก็รอเงินปุ๊บเราก็ส่งออก ประมาณนี้ครับมันจะทำให้เราเล่นได้คล่องขึ้นนะครับเหมือนแบบเอ้ยถ้าเราไม่ไหวจริงรอเงินก่อนรอเงินขึ้นมาก่อน เห็นไหม regen ก็สำคัญนะครับเนี่ยให้มันเด้งเงินเยอะๆนะปุ๊บส่งซงจินอูออกไปเนี่ย แค่นี้ก็ไหวชิวเลือดเป็นหมื่นนะครับสู้กับบอสได้ชิวๆนะ แล้วก็มันก็จะมีแบบพวกแบบเนี่ยท่าเห็นปะ บางตัวท่ามันแบบไม่โหดอะนะครับ แต่ถ้าอัพไประดับหนึ่งเนี่ยมันจะมี ability นะครับเหมือน skill คล้ายๆ skill กดของมัน ulti มันแล้วกันนะครับจะมีเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะมีคูแต่ก่อนมันจะมี cooldown ปะเอ้ยนี่ไง cooldown 40 วินะครับเนี่ยจะบอกแต่ว่ามันจะไม่ขึ้นให้ดูนะครับว่าถึงหรือยังมาถึงมันใส่นัวก่อนเลย มันถึงมันใส่นัวก่อนเลยนะครับมันไม่ได้บอกเรานะครับว่าเอ้ยจะเล่นจะทำแล้วนะครับแต่ก็กะเอาแล้วกันนะครับว่าอ๋อมันตีประมาณนี้มันก็น่าจะใช้ได้นะไม่มีให้กดใช้นะมัน auto หมดทุกอย่างนะครับ เห็นปะมันตีอย่างเดียวตีอย่างเดียว ยังไม่ถึง40 ปีไงมันก็ตีอย่างเดียวตุยไปแล้ว ซงจินูผม ไม่รอดเฉย ครับประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นพื้นฐานเบื้องต้นนะครับแล้วก็ออก ใครจะออกนะครับกดออกแบบเอ้ยผมไม่ไหวแล้วพี่ผมอยากจะออกไม่ต้องออกจากเกมนะครับกดตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมีให้ เนี่ยตัวออกล็อบบี้หรือว่าแบบ ไปอะไรเนี่ยอันนี้คือไปไหนวะเนี่ยอ๋อคือเหมือน bug ป่ะbug นะครับ ให้สลับตัวไปอะไรอย่างนี้กดออกได้ปกตินะครับประมาณนี้ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความรู้เบื้องต้นนะครับในการเล่นเกมRanger X นะครับAnime Ranger X นะครับที่กำลังดังที่สุดตอนนี้ผมว่าน่าจะเป็นมาแรงที่สุดแล้วมั้งเพราะว่าเปิดไม่กี่วันคนเล่นประมาณแบบ 6-7 หมื่นแล้วอะนะครับแล้วก็ยังมาต่อเรื่อยๆผมว่าเกมมันสนุกนะเกมมันแบบหนึ่งคือไม่เสียเวลาเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่า dev ใจดีจริงนะคืออวยเลยพูดเลยคือแบบแจกโคตรเยอะเยอะแบบเยอะแบบมหาศาลแบบเยอะแบบ ไม่น่าจะต้องแจกคือเยอะขนาดเนี้ยเข้าใจว่าคือ shutdown ก็แจกอะไรก็แจกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเฮ้ยไอคิงแอนมาเบลุว่ะเบลุมาว่ะนะครับก็ แต่ว่านะครับสิ่งอื่นใดนะครับเล่นเกมให้มีความสุขนะครับผม ไม่ต้องเครียดนะครับไม่ต้องเครียดคือเกมเนี้ยมันได้เรื่อยๆนะครับคือถ้าไม่ได้ตัวดีก็ไม่เป็นไรอย่างผมเนี่ยผมก็เสียไปเยอะนะครับก็ยังไม่ได้ตัวตึงๆมาเลยนะได้แค่แบบตัวไก่ๆกาๆนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องซีเรียสนะทุกคนประมาณนี้ครับของมันก็ ค่อยๆค่อยๆทำเดี๋ยวมันก็เก่งนะครับผมเอ้ยลืมอีกอย่างหนึ่งสำคัญมากนะครับเกมนี้มีเกียร์ด้วยนะครับลืมบอกนะครับมันมีเกียร์ด้วยนะครับเนี่ยมันจะมีของใส่ด้วยแต่ว่า มันของใส่มันก็จะแบบอย่างเงี้ยนะครับ จะมาแบบมันจะแจกนะครับแต่ว่าทำมาทำได้นะ ทำเกียร์ก็ทำได้เหมือนกันแต่ผมลืมพูดนะครับต้องขอโทษด้วย ก็อยู่ใน evolution นี่แหละนะครับอยู่ใน craft นี่แหละนะครับแต่มันอยู่ในคำว่าเกียร์แต่ผมลืมให้ดูเลย ก็มันก็จะบวกครับบวก damage บวก ลบ cooldown อะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นนะครับ บวกแบบฮิวเฮ้ยมันมีฮิวด้วยเว้ย แต่ว่าตัวฮิวยังไม่มาเลยนะ <laughs> หรือว่าผมไม่เคยเจอนะครับ แต่อาจจะมีอนาคตอาจจะมีนะครับเป็นเกมที่ ไปได้อีกไกลนะครับก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเรื่องของโค้ดเนี่ยยังไงผมจะพยายามเอาโค้ดล่าสุดมาให้นะครับแต่ผมไม่มั่นใจนะว่าโค้ดไหนมันหมดอายุหรือยังเพราะว่า ผมก็ไม่มั่นใจผมสวดใส่ไปหมดแล้วนะครับแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลอง เอาโค้ดที่ใหม่ที่สุดสัก 2-3-4 โค้ดเนี่ยนะครับที่มันให้มาใหม่ๆเนี่ยเอาใส่ลงไปใน คอมเมนต์ให้นะครับมันจะได้ดูนะครับมันจะได้แบบเริ่มต้นเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะทุกคนประมาณนี้นะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับผมใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ